สวัสดีครับทุกคน อันแน่หลายคนคงสงสัยสิครับว่า เอ๊ะ ผมเป็นใคร ผมด็อกเตอร์ห้องห้อง ผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์แบบห้องห้อง วันนี้มารับหน้าที่เป็นวิทยากรแทนคุณครูชนาธร เนื่องจากว่าคุณครูชนาธรติดภารกิจสำคัญอยู่ที่ดวงจันทร์ คงไม่ได้กลับมาง่ายๆเลยครับเนี่ย โห น่าสงสาร เอาละครับ เดี๋ยวมาสนใจผมดีกว่า วันนี้ทุกคนจะมาเรียนเรื่องอะไร ติดตามชมเลยครับ สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่วิชาวิทยาการคำนวณ ตอนอัลกอริทึมคืออะไร โดยคุณครูชนาธรเหมือนโพนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมมีคลิปวิดีโอมาให้เพื่อนๆรับชม เราจะได้รู้ความหมายของอัลกอริทึมไปด้วยกันนะครับ พร้อมหรือยังครับเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1 เริ่ม
ออกเดินทางสู่โลกอันกว้างใหญ่ สนุกสุดแสนดีใจท่องไปสุดขอบฟ้า ออกไปสำรวจทดลองสิ่งใหม่ไปเที่ยวกันดีกว่า ลิปดาและโพล่าจะพาไป
ตอนอัลกอริทึมคืออะไร โพล่าโพล่าช่วยด้วย
ลิปดาตะโกนเสียงดังเป็นกระต่ายตื่นตูมไม่มีเปลี่ยนเลยนะ
ดูต้นไม้ที่คุณครูให้เราปลูกไปส่งคุณครูนี่สิ
เฮ้ยทำไมต้นไม้ของลิปดาถึงได้เละเทะแบบนี้
ไม่รู้ว่าโพล่าลิปดาไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ลิปดาได้ปลูกต้นไม้แบบอัลกอริทึมแบบที่คุณครูสอนหรือเปล่าอ่ะ
อัลกอริทึมเหรอ แย่แล้ว ลิปดาไม่ได้ตั้งใจฟังที่คุณครูสอนซะด้วยสิ อ๋อ อัลกอริทึม โอเค ขอบคุณมากนะโพล่า
เอาอย่าเพิ่งไปสิลิปดา ลิปดาจำเรื่องอัลกอริทึมได้ใช่ไหมเนี่ย
จำได้สิ เดี๋ยวลิปดารีบกลับบ้านก่อนนะ ลืมไปว่าต้องไปช่วยงานบ้านคุณแม่น่ะ
อะไรของเขาเนี่ย นึกจะมาก็มา นึกจะไปก็ไป
คุณแม่คะ คุณแม่พอจะทราบไหมคะว่าอัลกอริทึมคืออะไร
เท่าที่รู้ก็คือเป็นชื่อของนักวิทยาศาสตร์ชาวเปอร์เซียท่านหนึ่งในสมัยก่อนนะจ๊ะ แต่เรื่องความหมายเนี่ยแม่ไม่รู้หรอกนะจ๊ะ ลิปดาถามทำไม
ลิปดาแค่เห็นว่ามันเป็นคำแปลกๆดีนะคะ
ลิปดาก็ลองใส่ชุดชาวเปอร์เซียดูสิจ๊ะ เผื่อจะนึกออก
เอ๊ะอัลกอริทึมคืออะไรกันนะ ว่าแต่ชาวเปอร์เซียเขาแต่งตัวกันยังไงนะ แบบนี้ไงลิปดา อ๋อ แบบนี้นี่เองเหรอ เรียบร้อย ขอให้ลิปดารู้ความหมายของอัลกอริทึมด้วยเถิด โอ้ เมืองนี้สวยจังเลยเนาะซีซ่า
นี่หนูน้อย อยู่ดีๆ เจ้าโผล่มาได้ยังไง
หนูชื่อว่าลิปดา ท่านเป็นใครคะ
ข้าชื่ออัลกอริทึม เป็นนักคณิตศาสตร์ชาวเปอร์เซียในยุคนี้ นักคณิตศาสตร์ เจ้าอยากรู้เรื่องความหมายของคำว่าอัลกอริทึมใช่หรือไม่
ใช่ค่ะท่าน อัลกอริทึมคืออะไรเหรอคะ
อัลกอริทึม หมายถึงกระบวนการแก้ปัญหาที่สามารถเข้าใจได้ มีลำดับหรือวิธีการในการแก้ปัญหาใดปัญหาหนึ่ง อย่างเป็นขั้นเป็นตอนและชัดเจน
การแก้ไขปัญหาใดปัญหาหนึ่งอย่างเป็นขั้นตอนและชัดเจน
อัลกอริทึมเป็นกฎที่ใช้ในการคิดคำนวณเลขคณิต และได้กลายมาเป็นคำขั้นตอนวิธีในช่วงศตวรรษที่ 18 ในปัจจุบันคำนี้ได้มีความหมายที่กว้างขึ้น หมายรวมถึงขั้นตอนวิธีการในการแก้ปัญหาต่างๆ
อ๋อ ลิปดาเข้าใจแล้วค่ะ แบบนี้ถ้าลิปดาปลูกต้นไม้ โดยใช้วิธีการปลูกแบบอัลกอริทึม ลิปดาก็แค่ต้องลำดับขั้นตอนการปลูกอย่างละเอียด เพื่อที่จะทำให้ต้นไม้ของลิปดา เป็นไปตามผลลัพธ์ที่ลิปดาคาดหวังเอาไว้
โอ้ ใช่จ้า หนูเป็นเด็กที่เข้าใจเร็วเลยนะเนี่ย
1. เตรียมกระถาง 2. ใส่แกลบลงไปด้านล่างสุด 3. ใส่ดินลงไปเกือบเต็ม ใส่เมล็ดพืชที่ต้องการปลูก 4. ใส่ดินให้เต็ม 5. รดน้ำทั้งเช้าและเย็น 6. นำไปวางบริเวณที่มีแดด 7. รอจนพืชเจริญเติบโต อ๋อ อัลกอริทึมก็คือการแสดงลำดับขั้นตอนการทำงานนี้เอง ไม่เห็นได้ยากเลย ลิปดารีบไปปลูกต้นไม้แบบอัลกอริทึมดีกว่า ต้นไม้ลิปดาจะได้สวยๆ ไม่ตายเละเทะแบบอันเดิม
อัลกอริทึมคือการแสดงลำดับการแก้ปัญหาที่สามารถอธิบายออกมาเป็นขั้นตอน หรือคำสั่งการทำงานที่ชัดเจนและละเอียด โดยการแสดงอัลกอริทึมทำได้โดยการเขียน บอกเล่า วาดภาพ หรือใช้สัญลักษณ์ การเขียนอัลกอริทึมต้องเรียงลำดับขั้นตอนให้ถูกต้อง เพื่อให้สามารถแก้ปัญหา หรือทำงานให้ได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้อง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลิปดากันด้วยนะคะ
อ๋อลืมเปิดไมค์ เอาล่ะจบไปแล้ว เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ เอาล่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากดูคลิปวิดีโอแล้ว พอจะเข้าใจกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย อันแน่ เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่า จะได้เข้าใจมากขึ้น อัลกอริทึมก็คือ การแสดงวิธีการแก้ปัญหา อย่างเป็นลำดับ เป็นขั้นตอนให้เข้าใจง่ายนั่นเอง หรือก็คือเราจะอธิบายใครก็ตาม โดยเป็นขั้นตอนให้เขาเข้าใจนั่นแหละ เอาละ เรามาดูตัวอย่างตรงนี้นิดนึงนะครับ อย่างการต้มไข่ เราก็จะเขียนเป็นขั้นตอนพร้อมวาดรูปประกอบตามตัวอย่าง หรือภาพถัดมาที่อยู่ใกล้ๆผมตรงนี้ก็คือ flowchart นั่นเองนะครับ นิยมใช้กับการบอกขั้นตอนเขียนโปรแกรม เพื่อที่ว่าทุกคนจะได้เข้าใจว่าโปรแกรมนี้ทำงานอย่างไร เอาละเพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกรณีตัวอย่างกันเลยดีกว่า กรณีตัวอย่าง แย่แล้ว เจ้าฟูตัวสีฟ้าใส่กางเกงในไว้ด้านนอก พวกเราจะอธิบายเขาอย่างไรดี ให้เขาเข้าใจว่าการแต่งตัวนั้นควรจะแต่งโดยใส่อะไรก่อน เอาละครับ เดี๋ยวลองมาคิดกันดูนะครับว่าเราจะช่วยเขายังไง พร้อมแล้วนะครับ เอาละ เราก็จะบอกเขาเป็นขั้นเป็นตอน ให้เขาเข้าใจง่ายๆ แล้วก็ในตัวอย่างเห็นไหมครับว่าเพื่อนๆเขาช่วยด้วย เอาละ เริ่มต้นจากเราอาจจะเขียนว่าข้อที่1 ให้เขาใส่กางเกงในสุดเฉียบของเขาก่อน โอ้โห สีแดงแจ๋ จากนั้นข้อที่2 เราก็ให้เขาใส่เสื้อตัวโปรด และข้อที่3 ให้เขาใส่กางเกงตัวเก่งของเขา เท่านี้ก็เรียบร้อย ทีนี้เจ้าฟูตัวสีฟ้าก็จะสามารถสวมชุดโดยไม่เอากางเกงในไว้ด้านนอกแล้ว เป็นไงล่ะ เฉียบ คำถาม อันนี้ถามเล่นๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเจอ UFO เราจะมีขั้นตอนในการ ต้อนรับเขาอย่างไรนะ ได้ข่าวว่าญี่ปุ่นเนี่ยเตรียมทำคู่มือแล้วนะครับ อันนี้คิดเล่นๆนะ อย่าจริงจังล่ะ <laughs> เดี๋ยว ต่อไป ผมจะอธิบายเรื่องการทำใบงานนะครับ โอเค next เอาละครับทุกคน หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องอัลกอริทึมกันแล้ว เดี๋ยวเรามาทำใบงานกันดีกว่านะครับ ใบงานนี้จะได้จากลิงก์ครูประจำชั้นนะครับ ดูกันเลยว่าใบงานมีอะไรบ้าง Let's go เมื่อทุกคนคลิกเข้ามาที่ลิงก์หรือแตะเข้ามาที่ลิงก์นะครับ จะสังเกตเห็นว่าจะมีหน้าตาของตัวใบงานขึ้นมา เห็นไหมมีรูปผมด้วย หล่อไหมล่ะ เอาละครับ ใบงานที่ 1 วิชาวิทยาการคำนวณ ป .4 คำนำหน้า ให้เราเลือกคำนำหน้าให้ตรงนะครับ เช่นผมเด็กชายโฮ่ง ก็จะเลือกเด็กชายโฮ่ง เอ๊ะ แต่ผมเป็นด็อกเตอร์โฮ่งไม่ใช่หรอ อ่ะ ไม่เป็นไร สมมติว่าผมเป็นนักเรียนแล้วกัน ต่อไปชื่อนามสกุล ให้เราใส่แค่ชื่อกับนามสกุลนะครับ โดยไม่ต้องใส่คำนำหน้าชื่อ เช่น ชื่อผมชื่อโฮ่ง ไม่ใช่ชื่อเล่นเนาะ ชื่อจริง แล้วเว้นวรรคนิดนึง ตามด้วยนามสกุล เช่น ชอบหมูปิ้ง ชื่อนามสกุลได้แล้ว ผมก็คือเด็กชายโฮ่งชอบหมูปิ้ง <laughs> ต่อไป เลขที่ให้เราแตะที่ช่องนะครับ แล้วก็เลือกเลขที่ให้ตรง ผมสมมุติว่าผมเลขที่ 50 ละกัน คงไม่มีใครเลือกตามผมนะ ต่อไปนะครับ เมื่อเราเลือกเลขที่แล้ว ให้เราเช็คดูอีกรอบว่าเลขที่ ตรงหรือเปล่า ถ้าตรงแล้วโอเค ลุยต่อ คำถามข้อที่ 1 ให้นักเรียนอธิบายความหมายของอัลกอริทึม มาพอเข้าใจ เราเข้าใจอย่างไร เราก็อธิบายอย่างนั้น แต่ถ้า ใครที่เผลอลืม เผลอไปทำอย่างอื่นอยู่ กลับไปดูคลิปอีกรอบได้นะครับ แล้วค่อยกลับมาทำใหม่ แต่ตรงนี้ผมจะสมมุติว่าผมไม่บอก แน่นอนว่า อย่าตอบแบบนี้เลียนแบบผมนะครับ ผมทำเป็นตัวอย่างนะ ต่อไปข้อที่ 2 ให้นักเรียนเรียงลำดับวิธีการต้มไข่ ด้วยขั้นตอนวิธี หรืออัลกอริทึมนั่นแหละ ให้ได้ผลลัพธ์ก็คือไข่ต้ม โดยตัวอย่างเขาต้องยกตัวอย่างมาว่า A ต้มน้ำให้เดือด B ดับไฟปิดเตา C รอ 5 นาที และ D ก็ใส่ไข่ลงไป ตรงนี้เพื่อนๆสังเกตแล้วใช่ไหมครับว่าตัวอย่างนั้น มีอะไรแปลกๆ เอาล่ะ เดี๋ยว เราลองนึกภาพตามนะครับ แล้วค่อยเลือกทีละขั้นตอน ว่าขั้นตอนไหน น่าจะถูกต้องและเรียงลำดับได้ถูก อาจจะเป็น เริ่มต้นด้วย A ต่อไปก็ D หรืออะไรอีกก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมจะไม่บอกนะ แต่ผมจะสมมุติว่าเริ่มต้นมาด้วย A ตามมาด้วย D แล้วตามมาด้วย C แล้วก็ตามมาด้วย D อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ อย่าลอกนะ เพราะอาจจะไม่ถูกก็ได้ ข้อที่ 3 ให้นักเรียนบอกขั้นตอนวิธีการตื่นเช้ามาโรงเรียนของนักเรียนมาเป็นข้อๆพอเข้าใจ แน่นอนเราจะต้องอธิบายแบบอัลกอริทึม ทีละข้อทีละขั้นตอนไม่ต้องรีบนะครับ ช้าๆ เอาแบบเข้าใจง่ายด้วยไม่ต้องบรรยายยืดยาวนะ ผมจะยกตัวอย่างให้สัก2ข้อละกัน ข้อที่ 1 ตื่น นอน แล้วลุกจากเตียง เห็นไหมครับ สั้นๆ 2 ล้างหน้าแปรงฟัน เป็นต้นนะครับ เราก็ใส่ไปเรื่อยๆ ขั้นตอนแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันไม่ซ้ำกัน แล้วแต่บ้านแล้วแต่วิถีชีวิตของแต่ละคน ฉะนั้นตรงนี้ ก็ให้ลองพิจารณา จาก กิจกรรมของเราในแต่ละเช้า หวังว่าคงไม่ลืมใช่ไหมครับ ปิดเทอมกันนานไปหน่อย ต่อไปข้อที่ 4 หากนักเรียนสืบค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้หนึ่งเรื่องเนี่ย นักเรียนสนใจเรื่องอะไร แล้วนักเรียนจะสืบค้นเรื่องอะไร เดี๋ยวให้นักเรียนยกตัวอย่างนะครับ ว่า นักเรียนชอบหรือสนใจเรื่องอะไร เช่น ชอบเรื่อง ไดโนเสาร์ หรือ อาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้ ตรงนี้ผมแค่ยกตัวอย่างนะครับ หากใครนึกไม่ออกก็ลองให้หลับตา นึกถึงเรื่องที่เราชอบ เรื่องที่เราสนุก เรื่องที่เราชอบดู แล้วก็ บอกกันดูนะครับ ว่าเราชอบเรื่องอะไรกัน และข้อสุดท้าย นักเรียนรู้สึกอย่างไรกับการที่ได้เรียนกับดร.โฮ่ง ถ้าเรารู้สึกอย่างไร เราก็ควรตอบตามตรงใช่ไหมครับ ยังไง เดี๋ยวดร.โฮ่ง จะรับฟังความคิดเห็น ว่าเพื่อนๆรู้สึกอย่างไรในชั่วโมงแรกนะครับ จะได้นำไปปรับปรุงในชั่วโมงถัดไป และก็สิ้นสุดการทำใบงาน ขอให้นักเรียนทุกคน กดส่ง แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ กด Submit นะครับ เมื่อกดส่งปุ๊บ จะเห็นว่า เขาได้ตอบมาว่านักเรียนได้ส่งใบงานเสร็จแล้วสำเร็จแล้ว เย้ เท่านี้ใบงานก็จะถูกบันทึกไว้แล้วนะครับ แต่หากบ้านใคร มี2คน ส่งอีกรอบได้ไหม ได้ครับ ก็ให้อีกคนนะครับ กดส่งคำตอบเพิ่มอีกตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถ ตอบ ของตัวเองได้ โอเค แค่นี้คิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจตรงกันแล้วนะครับ ขอให้สนุกกับการทำงาน เย้